พยากรณ์ดวงชะตาราศีกรกฎนะครับรวมไปถึงผู้ที่ปลูกลัคนาแล้วเนี่ยได้ลัคนากรกฎในเดือนกันยายน 2567 นะครับ ดวงชะตา ราศีกรกฎครับราศีปูนะครับหมอแมนก็มักจะเรียกติดปากอยู่เสมอว่าพ่อปูจ๋าแม่ปูจ๋า <laughs> นะเรียกให้ดูน่ารักนะครับ ชาวกรกฎในเดือนกันยายนนี้ นะก็ เอาเรื่องการงานก่อนนะการงานของท่านนะที่เกิดราศีกรกฎนะครับ มันอาจจะเป็นช่วงที่ จริงๆแล้วเนี่ย คือชาวราศีกรกฎต้องบอกว่าเป็นคนขยัน เป็นคนขยันทำงาน มีความมุมานะสูง และทำงานด้วยความซื่อสัตย์ตรงไปตรงมานะครับแต่ ถึงคราวที่แบบให้มันมีเล่ห์เหลี่ยมมันก็พอมีได้ <laughs> นะครับ คราวนี้เนี่ยเรื่องงานของท่านเนี่ยบางทีกรกฎเวลาเจองานเจอปัญหาอะไรก็จะนะ บู๊นะครับกล้าที่จะบุกตะลุยนะฝ่าฟัน แก้ปัญหาแบบตรงไปตรงมานะครับเป็นคนขยันทำงานนะครับ แต่เดือนกันยายนนี้ก็ต้องบอกว่าบางทีกรกฎอาจจะรู้สึกว่าความขยันของตนเองนั้นมันได้ลดลงไปนะ มันไม่ค่อยขยันเหมือนเดิมหรือว่าเมื่อขยันไปแล้วบางทีผลต่างๆเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้ผลลัพธ์นะที่ตัวเองต้องการสักเท่าไหร่ นะครับก็ต้องว่าตามตรง นะครับดาวการงานของท่านเป็นวินาศ แล้วก็จะเป็นวินาศเนี่ย ยาวไปถึงเดือนตุลาคมเลยนะครับเพราะฉะนั้นกันยาข้ามไปถึงตุลาคมเนี่ยสิ่งที่ท่านต้องปฏิบัติเกี่ยวกับการงานของท่านคือ พยายามนะครับนะทำงานในหน้าที่ความรับผิดชอบที่ท่านได้รับเนี่ย นะครับทำไปประคับประคองนะฮะให้อยู่ในร่องในรอย นะครับ เน้นในเรื่องของการ ช่วยเหลือผู้อื่นเน้นในเรื่องของการทำงานแล้วอาจจะเป็นเบื้องหลัง ท่านอาจจะไม่ได้ความดีความชอบในตอนนี้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งหมดกำลังใจอย่าเพิ่งหมดความพยายาม ขอให้ท่านทำงานของท่านนะครับด้วยความขมักเขม้น ขอให้ทำงานนะครับด้วยความขยันหมั่นเพียรอย่างเช่นเคยอย่างเช่นที่เคยเป็นมาครับ นะแล้วเดี๋ยววันหนึ่งครับนะ ช่วงเดือน พฤศจิกายนนะปลายปลายตุลานะคาบเกี่ยวพฤศจิกายน ผลงานของท่านครับจะออกมาเฉิดฉาย นะ ผลงานของท่านจะออกมาเฉิดฉายเรียกว่าทำงานหนักแบบเงียบๆนะแล้วเดี๋ยวให้ความสำเร็จเป็นผู้ส่งเสียง นะเดี๋ยวความสำเร็จจะส่งเสียงในเดือนพฤศจิกายนนะฮะแต่ในช่วงนี้กันยาตุลาเนี่ยเราทำงานหนักแบบเงียบๆก่อนนะครับอย่าเพิ่งส่งเสียงอะไร นะ อยู่ใน มุมของเราก่อนนะครับมีลักษณะการปกปิดซ่อนเร้นมีงานหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยหรือว่าบอกคนอื่นได้ รวมไปถึงก็ยังไม่เหมาะที่จะเปิดเผยด้วยนะครับงานหรือโปรเจกต์บางอย่างการแก้ไขปัญหาบางอย่างอาจจะยังไม่เสร็จ สมบูรณ์นะครับ ในช่วงกันยาตุลานี้ก็เป็นช่วงที่ ให้เราเนี่ยอยู่เบื้องหลังทำงานเงียบๆนะครับนะ อย่างขมักเขม้นต่อไปนะเป็นลักษณะนี้นะครับเน้นในการเป็นเบื้องหลังนะเช่นถ้าเกิดท่านทำงานเป็นเบื้องหลังอยู่แล้วแล้วก็มีคนที่เขาอยู่เบื้องหน้านะครับ สมมติว่ามีคนที่เป็นดารานักแสดงและท่านอยู่เบื้องหลังเป็นคนเขียนบทเป็นตากล้องนะครับแบบนี้ก็ถือว่าสมรูปดวงนะหรือแม้กระทั่งนะท่าน ทำงานนะมีผลงานแล้วแต่ว่า ท่านไม่ต้องไป present งานเองนะครับก็ present ให้คนอื่นไป present นะส่วนท่านก็เป็นหนึ่งในทีมงานนะครับหรือถ้าท่านต้อง present งานเองนะครับ เวลา present ท่านต้องเอ่ยชื่อคนอื่นยกความดีความชอบให้คนอื่นนะครับ แบบนั้นถึงจะดีนะแล้วต้องมีการแก้ดวงแบบนี้ครับทุกๆคือทุกๆอย่างนะมันมี การแก้ได้หมดนะครับมีลักษณะการแก้ดวงได้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าดีนี้แย่นี้ไม่เกี่ยวนะครับ แต่มันจะยากหน่อยสำหรับท่านที่ กำลังหางานใหม่อยู่นะคือกำลังตกงานอยู่หางานใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ยากลำบาก ในการหางาน นะครับทางที่ดีแล้วเนี่ยนะก็ต้อง อาจจะต้องยอมลดลาวาศอกนะเช่นถ้าท่านหางานแล้วงานมันไม่ตรงสาย เขาอาจจะต้องการคนนะแต่ท่านรู้สึกไม่ happy เลยที่จะทำเนี่ย บางทีอาจจะต้องลดเรื่องของ ความต้องการเราลงนะลดสเปคลงหน่อยนึงนะครับยอมทำในสิ่งที่เราไม่ได้ชอบไม่ได้ถนัด นะอย่างน้อยๆทำไปก่อนนะครับเพราะว่าเกณฑ์ที่ท่านจะได้งานที่ถูกใจ นะครับที่มัน perfect สำหรับท่านที่ท่านรู้สึกโอเคนะที่มันยอดเยี่ยมสำหรับท่านเนี่ยอาจต้องรออีกประมาณ2เดือน นะนั่นก็คือผ่านช่วงกันยาตุลาไปก่อน ก็เข้าสู่พฤศจิกานะครับนะตรงนั้นถึงจะมีโอกาสที่จะได้มา ถึงจะมีโอกาสที่ได้สุขสมหวังในเรื่องงานเห็นไหมเพราะนั้นก็แบ่งเป็น part คนที่ทำงานอยู่แล้วกับคนที่กำลังหางานใหม่นะครับ แต่คนที่กำลังทำงานอยู่แล้วและอาจจะอยากเปลี่ยนองค์กรเนี่ยนะช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งรีบใจร้อนด่วนลาออกนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ท่านจะหางานยาก มันเป็นอย่างนี้ มันจะมีแต่อาจจะเป็นงานฟรีแลนซ์ ทำให้ท่านเนี่ยมาแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนาะ ฉาบฉวยเสร็จเป็นจ็อบๆงานๆไปนะแต่ว่ามันยังไม่ได้เป็นงานที่จะมั่นคงจะสามารถลงหลักปักฐานได้ นะครับตลอดระยะ2เดือนนี้นะครับถ้าท่านจะเปลี่ยนงานเนี่ยมันยังไม่โอเค นะครับแต่ถ้าท่านออกไปแล้ว <laughs> แล้วจะหางานใหม่ก็ต้องบอกว่าหาที่ที่มันลงหลักปักฐานช่วงนี้2เดือนนี้หายากหน่อย นะครับก็จะต้องรอถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะนะโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานถึงจะเข้ามาแบบถูกใจ นะครับการค้าการขายเหมือนกันการค้าการขายเนี่ยนะครับช่วงพฤศจิกายนก็จะเป็นช่วงที่น่าจะขายดีนะครับแต่ข้อดีก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะไม่มีสิ่งดีๆเข้ามาเลยบางทีท่านอาจจะเจอ connection ที่ดีครับ บางทีท่านอาจจะเจอนะครับ ในเรื่องของการเข้าไปรู้จักนะ คนบางคน หรือองค์กรบางองค์กรสถานที่บางสถานที่ ญาติบางคนเพื่อนบางคน ที่เขาอาจจะช่วยเหลือท่านได้ในอนาคต ท่านอาจจะรู้จักในช่วงนี้แต่เผอิญว่าช่วงนี้ เขายังไม่ได้ สร้างอะไรให้ท่านได้นะเขาอาจจะมีไปสร้างให้ท่านได้ในอนาคต แต่ช่วงนี้ท่านอาจจะเจอนึกออกไหม ก็ให้เก็บรักษานะความสัมพันธ์ กับคนเหล่านี้ไว้ก่อนนะครับเผื่อว่าจะมี เรื่องของคือเราจะใช้เผื่อว่าจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้าเนี่ยจะพูดคำนี้เดี๋ยวกลัวไม่สุภาพ <laughs> เผื่อว่าจะได้พึ่งพากันในภายภาคหน้านะใช้คำนี้นะ เผื่อว่าวันหนึ่งท่านอาจจะได้พึ่งพาเขาหรือแม้กระทั่งเขาอาจจะได้พึ่งพาท่านแลกเปลี่ยนพึ่งพาอาศัยกันในภายภาคหน้า อย่างนี้ดีกว่านะครับแต่ขอให้เก็บรักษาความสัมพันธ์ณตอนนี้ไว้ นะครับ นี่เรื่องการงานนะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับก็เป็นช่วงที่นะมันมีโอกาสที่ท่าน จะได้เงินนะเพราะฉะนั้น ถ้าคนทำงานอยู่แล้วนะท่านมีโอกาสท่านจะได้เงินอยู่แล้วล่ะมันก็ตายตัวนะครับถ้าท่านค้าขายในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงที่เฮ้ยอาจจะมีออเดอร์ฟุกๆเข้ามา ทำให้ท่านได้เงินได้ทองมาค้าขายเป็นพ่อค้าแม่ค้า ก็จะมีช่วงที่ขายดีนะมีจังหวะฟุกๆเข้ามานะครับ ถ้าท่านเป็นเซลล์ เป็นที่ปรึกษาการขาย นะครับเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้า ช่วงนี้ท่านจะทำเงินได้จากการเป็นคนกลางตัวแทนนายหน้า ทำเงินได้จากการขาย นะได้อย่างดีเดือนกันยายนนี้จะเป็นช่วงที่ท่านขายดีครับ นะครับการติดต่อประสานงานอะไรต่างๆถ้าเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองเนี่ย นะจะประสบความสำเร็จ นะครับ เงินตกเบิกอะไรต่างๆมีสิทธิ์ได้ครับเงินประกันเงินมรดกเงินอะไรต่างๆมีสิทธิ์ที่ได้มาแบบฟุกๆนะ แบบฟุกๆนะครับต้องบอกกันนิดนึงนะครับ เรื่องเงินเงินทองทองบางทีเนี่ยมันจะ มีย้อนแย้งกันนิดนึง แต่ว่าถ้าท่านฟังดีๆท่านจะไม่งง นึกออกไหมถ้าคนมีงานอยู่แล้วเนี่ยจะ make money ได้ ถ้าท่านตกงานนะครับ ท่านจะหาเงินจากงานเนี่ยไม่ได้แต่มันจะมีจ็อบเข้ามานะงานเล็กๆน้อยๆทำให้ท่านได้เงินมาใช้จ่ายนะครับ หรือท่านอาจจะมีโชคลาภนะครับท่านอาจจะมีคนที่ให้เงิน support อุปถัมภ์เรื่องเงินเงินทองทองให้แก่ท่านนะครับเห็นไหม อย่างไรก็ตามมันต้องมีช่องทางได้เงินครับท่านไม่อดตายครับ <laughs> ถ้าท่านทำงานอยู่แล้วแล้วไม่อดอยู่แล้วทำอะไรแต่ถ้าไม่มีงานบางคนจะกลัวนะเอ้ยถ้า ไม่มีงานแล้วกว่าจะได้งานก็อีก2เดือนไม่ต้องกลัวครับภายใน2เดือนนี้ยังไงท่านก็มีสตุ้งสตางค์ใช้แน่นอนมีสิทธิ์มีเกณฑ์ที่จะได้เงินมาด้วยนะครับจากช่องทางใดก็ตามแต่นะ <laughs> มีสิทธิ์ได้เงินมานะครับ นี่คือเรื่องการเงินของกรกฎนะครับ เรื่องความรักนะครับอย่างที่หมอแมนบอกเลยนะครับเคยบอกไปเมื่อตอนดาวเสาร์ย้าย นะครับเรื่องความรักเนี่ยไม่ใช่จุดที่ดีหรอกครับแต่เป็นจุดที่ท่านตกผลึกอะไรบางอย่าง กรกฎหลายๆคนเนี่ยมีความเจ็บช้ำเกิดขึ้นนะครับหลายๆคนเนี่ยปีแล้วเลิกกับแฟน เนาะเลิกกับแฟนมาบางคนก็เลิกปีนี้เลย นะช่วงที่ผ่านมาความรักไม่ค่อยสมหวัง คนที่ยังโสดอยู่เนี่ยถ้าจะหาคนถูกใจเนี่ย ก็มาได้แค่เพียงประเดี๋ยวประดาว มาได้แบบ มาเร็วไปเร็วนะฮะมาแบบฉับฉวยนะครับ ดูแล้วเนี่ยยังไม่ได้เหมาะในเรื่องของการลงหลักปักฐานสักเท่าไหร่ มันไม่ใช่เรื่องที่เด่นเลยนะครับ เพราะนั้นเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ ไม่ได้บอกว่ามีไม่ได้นะ มีได้นะครับแล้วหมอแมนเชื่อว่ามันจะมีเข้ามาด้วย นะความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นมาแบบ ชั่วครั้งชั่วคราวนะครับหรือว่ามาแบบสักพักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสเข้ามาแน่นอนครับ แต่ว่าการที่จะรักษาความสัมพันธ์ให้มันยืดยาวนะฮะลงหลักปักฐานเป็นคู่ผัวตัวเมียกันในระยะยาวเนี่ย มันยังไม่เด่นเท่าไหร่นะครับมันยังไม่เด่นเท่าไหร่ ก็ต้องดูนิดนึงนะครับรอ ดูใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับคู่ของชาวราศีกรกฎ ที่เป็นคู่กันจริงๆเนี่ย นะจะต้องคบกันนานหน่อยนะครับใช้เวลานิดนึง แล้วก็ต้องเป็นคนที่นะดูมีอายุ นะครับอาจจะเป็นคนแก่เลยนะคนที่อายุเยอะกว่าเราเลยหรือไม่ก็ถ้าอายุไล่เลี่ยกัน นะครับก็จะเป็นคนที่มีใบหน้าที่ เกินอายุ <laughs> แก่เกินอายุนะครับมีแฟนหน้าแก่นะคำว่าหน้าแก่ไม่ได้หมายถึงแก่งักเลยนะแต่หน้าเขาเกินอายุไปนะครับหรือแม้กระทั่งมีเป็นคนที่มีความคิดมีวุฒิภาวะมีความละเอียดรอบคอบเหมือนผู้ใหญ่ จะต้องเป็นลักษณะนี้นะครับนี่คู่ของชาวราศีกรกฎเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอแมนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่จะมาแบบปุ๊บปั๊บประเดี๋ยวประดาวแล้วก็ตกลงปรงใจกันไม่ใช่ นะครับถึงท่านไม่คิดมากแต่คู่ของท่านเขาก็ต้องคิดมาก <laughs> เขาต้องคิดเยอะคิดไตร่ตรองนะครับในการที่จะเป็นคู่ชีวิตกัน จะถึงได้บอกว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ โดดเด่นในดวงชะตาท่านนักนะครับ ถึงแม้จะมีเข้ามาแล้วก็จะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ดูใจกันไประยะใหญ่เลยนะครับ <laughs> นี่คือเรื่องความรักนะครับ สุขภาพของชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าโชคดีนะครับ เรื่องโรคเรื่องสุขภาพอะไรที่มันเรื้อรังเนี่ยมันดีขึ้นเยอะนะครับ เรื่องการเจ็บป่วยต่างๆเนี่ย ก็จะเจอหมอดีเจอยาดีเจอโรงพยาบาลดี แต่กว่าจะเจอหมอดียาดีบางทีอาจจะต้องเปลี่ยนสัก2หมอ <laughs> เปลี่ยนตัวยาสัก2ตัวยาเปลี่ยนโรงพยาบาลสัก2โรงพยาบาลอย่างนี้ครับ จะต้องมีการปรับเปลี่ยน นะไปรักษาอยู่ที่ประจำไม่ดีลองไปรักษาที่ใหม่ หาย อย่างนี้ ลองกินยาตัวนี้อ่ะไม่ดีขึ้นไม่ทุเลาเลยลองยาตัวใหม่กินตัวใหม่หาย อย่างเงี้ยฮะ เจอวันนี้ไปเจอหมอคนนี้ รักษาแล้วอาจจะ วินิจฉัยโรคไม่แตกฉานหรืออาจจะผิดพลาดไปหรือเจอหมอที่ วินิจฉัยผิดหรืออะไรยังไงหรือหมอท่านไม่ 100% วันนั้น <laughs> พอไปอีกวันนึงอ้าวเจอหมอดีวินิจฉัยโรคได้ถูกต้อง ถูกกับโรคเราเลยหายเห็นไหม ต้องเป็นลักษณะนี้นะกรกฎนะเรื่องสุขภาพนะเตือนกันแบบนี้ นะครับ แล้วก็ส่วนอย่างอื่นไม่น่าเป็นห่วงนะ อุบัติเหตุต่างๆก็แคล้วคลาด นะครับปลอดภัยไม่มีอะไรที่หนักหน่วงอะไรนะครับ เรื่องโชคลาภนะครับเป็นเรื่องที่ น่ารักน่าลุ้นเลยนะครับ <laughs> เนื่องจากว่า ดาวโชคลาภของกรกฎเนี่ยนะครับสถิตอยู่ในราศีกัน ก็คือดาวศุกร์ จริงอยู่ครับดาวศุกร์เนี่ยสถิตเป็นนิจครับแปลว่าด้อยแปลว่าน้อยหรือแปลว่าเสื่อม แต่ว่าการอยู่ตำแหน่งที่3ของ ราศีกรกฎเนี่ย ดาวศุกร์เป็น3แก่ลัคนา ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ นะครับปทุมเกณฑ์เนี่ยความสงบร่มเย็นความเบ่งบาน ความตื่นรู้นะครับ เพราะนั้นคุณจะรู้แล้วคราวนี้ว่าเรื่องโชคลาภของคุณเนี่ยนะคุณควรจะเล่นแบบไหนมาจากไหนนะครับลาภผลในชีวิตมาจากไหนเป็นหลัก <laughs> นะครับเรื่องลาภลอยนะครับก็อาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยนะครับย้ำว่านิดหน่อยมันไม่ได้มากไม่ได้มาแบบเป็นกอบเป็นกำอะไรขนาดนั้นก็มีนิดหน่อย นะครับ แต่ว่าเรื่องลาภผลต่างๆก็ยังสามารถที่จะแสวงหาได้อยู่ นะครับเงินเงินทองทองเนาะการเงินเนี่ยดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีเพราะนั้น มองแล้ว ไม่ว่าท่านจะหยิบจับในทางไหนจะหยิบจับในทางโชคลาภลอยนะหรือแม้กระทั่งโชคลาภที่มาจากการแสวงหาเนี่ยลาภผลต่างๆก็ล้วนแล้วแต่นะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นก็ ดวงชะตาไม่ได้แย่ไม่ได้แย่เลยนะฮะเพียงแค่ว่ามันอาจจะยังไม่มีอะไรที่ หวือหวานะครับหรือว่าตื่นเต้นเข้ามามากนักก็เป็นช่วงที่ได้รีเซ็ตนะจาก นะสิ่งเก่าๆปัญหาเก่าๆนะถูกซ่อมแซม นะถูกแก้ไขและท่านก็กำลังนะสร้างนะบางสิ่งขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นนะการสร้างบางสิ่ง การก่อร่างสร้างตัวแม้ใช้คำนี้แต่บางคนอาจจะมองว่าโอ้ต้องก่อร่างสร้างตัวเหรอถ้าฉันมีสตังค์แล้วฉันรวยแล้วล่ะฉันจะต้องก่อร่างสร้างตัวไปทำไมนะครับคำว่าก่อร่างสร้างตัวเนี่ยไม่ได้ใช้ในบริบทของเรื่องของฐานะหรือทรัพย์สินเสมอไป คำว่าก่อร่างสร้างตัวเนี่ยอาจจะ บิดคำนิดนึง เป็นก่อร่างสร้างใจนะครับก่อร่างสร้างใจก็หมายถึงว่าช่วงที่เราประสบพบเจอปัญหาในชีวิตอาจจะกระทบกระเทือนในเรื่องของจิตใจความรู้สึก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ก่อร่างสร้างใจนะก่อร่างสร้างใจก็หมายถึงว่าช่วงที่เยียวยาความรู้สึกทำให้สภาวะอารมณ์นั้นนะมาอยู่ในจุดที่นิ่งอยู่ในจุดที่ไม่หวั่นไหวไม่สะทกสะเทือนมีความเข้มแข็งมั่นคงในสภาวะจิตใจมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแต่บุคคลบางคนก็ก่อร่างสร้างตัวสร้างทรัพย์สินขึ้นมาใหม่บางคนอยู่ในช่วงก่อร่างสร้างใจ นะครับก็อยู่ที่บริบท ของแต่ละบุคคล เท่านั้นเองนะครับอาจจะไม่มีอะไรตื่นเต้น นะสำหรับกรกฎนะครับแต่ว่าดวงชะตากำลังดำเนินไปในทิศทางที่เหมาะที่ควรนะครับ และนี่คือทั้งหมดของการพยากรณ์ดวงชะตาราศีกรกฎในเดือนกันยายน 2567 ครับ